หลังจากกองทัพบกเปิดรับสมัครทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอเป็นกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2565 โดยในปีนี้มีผู้สมัคร 11,002 คน และในวันที่ 12-13 กุมภาพันธ์ 2565 ผู้ที่สมัครเป็นทหารจะไปรายงานตัวเพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกตามวัน เวลาและสถานที่ ณ มณฑลทหารบกที่ระบุไว้ในเอกสารตอบรับการสมัคร และนำเอกสารไปแสดงในวันคัดเลือกนั้น หน่วยคัดเลือกในพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 ได้เตรียมความพร้อมทั้งสถานที่ กระบวนการ มาตรการป้องกันโควิด -19 พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ใช่มีใจรักทหารอย่างเต็มที่ อีกทั้งหลักเกณฑ์การคัดเลือกก็เป็นไปตามมาตรฐานการคัดเลือกทหารตามปกติคือ มีร่างกายแข็งแรงได้สัดส่วนตามที่ราชการกำหนด ไม่เป็นโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร และสามารถเลือกลงในหน่วยทหารที่ตนเองประสงค์ หรือหากหน่วยทหารที่ต้องการสังกัดมีจำนวนผู้สมัครเต็มแล้ว คณะกรรมการการคัดเลือกก็จะนำเสนอหน่วยทหารใกล้เคียงให้พิจารณา รวมทั้งพร้อมที่จะช่วยแก้ไขปัญหาขัดข้อง หรือข้อกังวลใจของผู้สมัคร เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สมัครทุกคนได้เข้ามาเป็นสมาชิกของกองทัพตามที่ตั้งใจไว้ และได้เข้ามาเป็นน้องคนเล็กของครอบครัวกองทัพบกต่อไป
ครับ สวัสดีครับ ผมนายรัชชานนท์ขุนพรหมครับ ครับ ผมคิดว่าการร้องขอเข้ารับราชการในครั้งนี้ครับสามารถต่อยอด
สิทธิเดชจันนวลสิทธิเดชจันนวล
สู่นักเรียนนายสิบหรือนักเรียนนายร้อยครับแล้วก็จะพยายาม
นัทนัยแก้วหนูนานัทนัยแก้วหนูนา
พัฒนาตัวเองแล้วก็ศึกษาเพื่อสอบเข้านักเรียนนายร้อยและนักเรียนนายสิบให้ได้ครับ
นพดลมาทองนพดลมาทอง วรุษศรีกระจ่างวรุษศรีนะครับถือไว้ในมือนะครับ
สะดวกมากเลยครับเพราะสมัครทางออนไลน์ครับก็
ทุกคน
ตัดการเดินทางมาสมัครและตัดการรวมตัวของผู้คน แล้วก็สามารถเลือกหน่วยได้หลายหน่วยในการสมัครด้วยครับ ความรู้สึกครับก็ผม ส่วนตัวผมเองเป็นนักกีฬานะครับ ก็มีไอดอลของรุ่นพี่ๆครับที่เดินสายทางอาชีพข้าราชการทหาร แล้วก็เล่นกีฬาไปด้วยครับควบคู่กันไปครับ เพื่อเป็นอาชีพที่มั่นคงต่อไปครับ